ต้อนรับแขกสิตัว
หามารับแขก รับฮอดฝรั่งฮอดเขมรกูละ
อีหล่าเอ้ย
จ้าแม่
งานไงครับมื้อนี้
เด้อลูกเด้อ
จ้าแม่
สิตั้งทักหลายดอก แม่ก็ดีใจคือกันสิได้ลูกเขยเสียลูกรออีกซะด้วยลูกเขยก็ได้ ย่านแม่เฒ่าได้ฟันของลูกเขยอยู่ดอก
เอาแม่คือว่าจังสั่นละแม่
ผู้ใดแซวมัน
ไก่เงี้ยนไก่บ่แม่นเงี้ยนไก่เงี้ยนไก่นั่นล่ะค่ะ
เสียงอีหยัง
หมอสูตรบ่มี ผู้นี่นี่คือก็มูนี่
ไม่บ่มา
เป็นตะมวนนะ
มาเร็ว
อย่าอายเด้อนะอย่าอายเด้อ
ซ้อนซ้อนขึ้นบนบ้านขึ้นสู่หลังคาเงี้ยน
ไป งานกินดองเด้อมันนี่เด้อ
ไปยัง
อันนี่บอกครับเจ้าเบ้า
วาย
ฮะ
ปล่อยนี่เป็นพ่อเขา
พ่อเจ้าเบ้า ว่ามันเจ้าเบ้าผู้นี่เว้ย
อีพ่ออีพ่อครับ มางานใหญ่งานโต
พ่อจ้าสวัสดีจ้า
มาเร็วเร็ว
มันว่าเติมใจ
ข้างมายาก
บายจ้า
ป้าละมวนเนี่ย สวัสดีครับ
นี่บอกครับเจ้าเบ้า
โอ้ย
อันนี้อ้ายเขา
ไอ้เขาครับ
มานั่นฮอดเจ้าเบ้าเถอะดิ
ตายตาย
มีอีกดิ โอ้ยอยากเห็นแน่ว่าดิ
วาสนากูสิได้นั่งมองนี่บ่
รอซ้ำไข่บ่
มาเด้อขวานเอ้ยเอิญมันผู้เดียวนี่แหล้ว
เจ้าไปนั่งที่เขาจะหนีหรือ
ว่า
บอกเจ้าเบ้าเจ้าสาว
โอ้ยข่อยก็สมมติว่าข่อยสิได้แต่งจังสิจักยาวเพราะข่อยว่าจะได้
โอ้ยสินบ่ซักไปนั่งของมัน
กำลังมาพอ
เหี่ยวใส่บางแรง
รถยางแปร พ่อสะ
คือบ่มีเสียงโฮเสียงเหี้ยวขบวนขันหมาก
มา น้องไส้ วันนี้งานใหญ่งานเอาเสาลงหลุม
โฮแล้วบ่โอ้ยข่อยละบ่ได้ยิน
เออ
แม่นบ่บาดนี่ โอ้ย
นี่แหละผู้นี้ละ
นี่เจ้าเบ้า
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับโอ้ยรอ
โอ้ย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 แม่นผู้ใหญ่บ้านบ่มาสวดลวดท่านี่แม่
รอเกือบซ้ำข่อยกันยังวะ
ว้าย
อ๋อมันไผเหรอ
แม่นเจ้าเป็นหยังเป็นผู้ใหญ่บ้านของท่ายกสมันสวดลวดเถอะ
อุ้ยกันรอเติบแล้วเนาะ
โอ้ยกว่าแต่ปลาหลด
บ้าว่า
หามึง
อันเมื่อเพื่อนเมื่อเจ้ามีเท่านี้บ่สามตัว
โอ้ย
สามคนเดียวบ่
ไม่
มีอีกอยู่
โอ้ยบ่จัดไงจังได เมื่อนี่นะแม่น่ะเต็มใจแต่งงานแม่มักลูกเขยมัก
โอ้โอ้เกลียดมันกูนั่งอีกแล้ว
คุณนายเอ้ย คอยดีๆใจลาย
เออ
ดูพิธีกระสมเกียรติคงบ่เครียดให้คอยมาฝ่าวก่อนการเด้อ
ใจห้อนอยากเสื่องแล้วเพิ่นมา
ลูกชายว่อนวันเบาเขาคุยกันเป็นมันแกน
อดมาได้ค่อยแข็ง
เร็วจนคอยได้เล่นบ่ได้นอนนอนบ้านวันนี้ลูกไหลมาตัว
เออ
มาหอดเจ้าเตรียมสิ่งเตรียมของแล้วปุ๊บปั๊บพอดีโอ้ยจะมันดีกันนักกระดอเนาะ
พอ มาขึ้นมานอนมาหลับหนึ่งขึ้น
แม่นบอ
ปัดขึ้นเลยวะ
เออ
นอนค่ะ
ดู
ธรรมดาแล้วเนาะ
นอนแหน่มันคือถอด
บ่ต้องตื่นเต้นลูกเราบ่ต้องตื่นเต้น
นั่นแจ้งแท้ว่าสัน
ไป มาแล้วเจอสินะนะให้หมอสู่ก็เจ้าสู้เขาเราควรเสียตัวผู้โคตรลูกแขนให้เป็นบ่เอ่ยแม่เอ่ย
ใกล้สิได้เวลาและบ่พอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อันหมอสูตรห้องบ่ท่านมี
เอา
ไปหามา
คือมาหาเตรียมไว้สินะ
อีหยังอ่ะ
หมอสูตรบ่มีกันจังวะ
เอาสิหัวมึงตีเนาะบ่เป็นงานแต่งกูแม่
เดี๋ยวอย่าเล่นโตหลายให้เว้าน้ำแน่
ก็ทำท่าไปสละ
สิบบ้านซาหาบ้านเลือกกับว่าบ้านเจ้านี่แล้ว
โอ้ ยจะมาตาถึงแต่เท้า
เท่าแม่มึงดิ
เอาแม่หยังกับจันน่ะ
พอมึงเกิดก้อนกู2 ปีเท่านั้นเด้
โอ้จะว่าเป็น
บาทบาย
สมแน่
ว่ากัน
เนาะ
บานนี่
อัน
พ่อๆกันเลย
สูตรให้ลูกให้เต้าให้หลานจักเทือจักงานเลยนะสิบ่ลืมพระคุณดอก
บ้าบังอ่ะเอาโอ้
เนาะเนาะเท่าเนาะ
มันแมนบอ
มันเป็น
ได้อยู่เคยได้ยินอยู่
มันแมนบอสิผู้ยิ่งสูตรขวนน่ะนะ
กระเทยกระเทยบ่เป็นผู้หญิงอย่าไปตัวเพิ่น
เออบทว่า
พอ
มึงไง
แม่นอยู่ดอกพอ
บ่ผิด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 
ผมได้ยินนั่นไอ้แม็กกี้เขาเว้าอยู่
เย่เย่เย่ประกันนั่นก็อ้ายอีกแล้วกูตบปากมึงซะบ่
ให้พี่ใช่นรงค์บ่
สิบเทื่อ
เอาล่ะลูกเอ้ยผู้หญิงผู้ชายก็เคยสู่ก็คือเก่าละครั้งคือเก่านั่นล่ะ
เย่ฉันตัว
ครับ
แล้วว่าอ้ายกูละคน
ผมว่าได้เลิกเวลาพอดีละพอ
เลิกเวลาเอาจังไดถอดออก
เป็นจังไหนท่านกรรมการ
อ่ะ ได้เลิกเลยก็เชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นมานั่งสันตัว
เอาไปนั่งไปปลาไปนั่งไป
มาหน่อยแท้มือนี่แขกก็จังบ่ตอนรับ
ไป
มันซื้อคือบานใช่ไหมนี่
หลายๆเนี่ย
อันแขกไปใช้มืด
ง่วมือมันอยู่ในครัวค่ะแต่ยำดูง่วอยู่บ่ส้มนังกระได
ปันพูดกันอยู่
โอ้
ให้แขกไปเซเว่นอยู่ อันนี้พอ
วิทยาศักดิ์เอ้ย
โอ้เจ้าบ่าวเจ้าสาวไหวกัน
โตไปเป็นครูเจ้าบ่าวก็ได้ลูกหลานเอ้ย
ให้ผมเป็นไอ้เป็นผู้
เป็นครูเจ้าบ่าวก็ได้ไป
แม่นบ่เอาพ
เออ
หมอสุด
ยากพยาก
อยู่ใส่ละบานนี่
หาหมองนั่ง
ใส่ละไผ่ผูกแขนหมอพามก็จะบ่มีเนี่ย
เอาพ่อภาพผูกแขนก่อนดูพ่อภาพนะ
อันไหวกระสุนแล้วจงไฟอัน
เออสู่สักคน
เป็นไอ้กระยับไปเนี่ยสมัยยืนบังกูกูจะบ่ได้เข้ากล้องฮะ
เอาฮะ เป็นมูเจ้าบ่าว
พวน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 
มูเจ้า
สลวด
อีล่า
บ่าวเนี่ย
ครับ
น้อยนี่
เออเอา
ไปเป็นครูเจ้าสาวพอดีล่ะเด้อ
ยืนว่าล่ะเนาะมันจังขังเนาะแม่นบ่เถ่าพ่อผู้ซอย
จ้าจ้าแม่นแล้ว
พนมมือล่ะพนมมือ
ว่ามันเป็นกระเทยน้ำกันบ่แนวนี่ เอ็ม
ลูกมือขึ้นลูก
โอ้
ฮัลโหลฮัลโหล
มือขึ้นลูกมือขึ้นลูกมือขึ้น
ฮัลโหลเศร้าหน่อยนะต้มขี้เหล้าเงียบๆนี่นะมันได้สูตรขวัญนี่ไหม เอ๊ะ ไม่
กระโถนกระโถน
เกินแล้วหาเดียดกินแน่ อันของง่ายๆจะไม่ยากไทบ้าน
เก้าอี้คือบ่เอามาแล้วลูก
เราบ่นั่งเราว่า
โอ้เราบ่นั่งติ
พามแล้วมานั่งเก้าอี้ตัว
แบบนี้
ลมมันเย็นแล้ววะ
เรามักยืน
แบบนี้ละมันจังขังหลายเอ้ย
เราย่านเราบ่ได้เข้ากล้อง
ให้กูสูตรกัน เอา
เอาสูตรขวาแล้วตีละ
เอาก็มาสูตรที่นี่
ผู้ใดละเปิดเกียงไฟไล่กันมาเนี่ย มายังพันเตวิสุงวิสุงไม่โยงสูงกว่าไม่ยัง ไม่ตะเคียนล่มทับทางเกียนไปไม่ได้ยาจามา นี่อาราธนาเด้
แล้วก็เจ้าเปิดเครื่อง
เออ
ก็เจ้าเปิดเครื่องมาเลย
แม่จำปีบ่นั่งเจ้าบ่
เฮ้ย พี่แม่กับมาคน
เอา
พี่แม่
เอ้า
วันเธอแต่งงา
เราเป็นอย่างเราคือบ่มาพร้อม
น ที่ยังหน้า
นี่หยัง
ปล่อยให้เมียมาผู้เดียู
ด้านมาด
ว
พี่แม่กับมา
แม่ตัวนั้น
ครั้งที่รู้
บอกคือมาเนาะ
ว่าเธอไม่อยากให้มา
นี่หยังวะ
พี่ขอโทษที
ค่ะ
วันนี้อยากมาเห็นหน้า ขอร่วมงานวิวาห์
เราบ่เหลียวเบิ่งเลย
ที่แก้วตาน้องไม่ได้เจอ
ลูกชายเราก็ถือเหล้ามานำเลยน่ะ
คนถูกเมินเครียดให้ผู้ใด
มันเมาเราได้พอนั่น
หอบสังขารสมสาร
อ้าวไปจะหู้ติขอกมาก่อนเนาะ
พอ
เข้าในงาน
มันเมาเราได้ไหม
อายก็อายเหลือเกิน
เหล้ามานำเด้พ่อดองเนี่ยน่ะ
เป็นแค่คนเดียว
เป็นอีหยังนี่ฮะ
ที่น้องไม่ได
เป็นหยัง้ยังพามันมาเจ้าเหรอ
เรียนเชิญ ถือของขวัญก้มหน้าเดิน มาฝากน้องวันเธอโชคดี
ตายบ้านตายเมี่ยงพอดีพอ
พี่ไม่โกรธ
เราคือสิมักลูกเล่าหลายเนาะ
ให้เธอ หรอกน้องจ๋า
เราหักลูกเล่าหลาย บ่ปาจากไป
โทษวาสนา เกิดมากุศลไม่มี รักได้เพียงใจ หมดหวังจะได้คนดี ขอร่วมงานพิธี ให้พี่ได้มาอวยพร
เอ้ยหยุดหยุดหยุด
อาวรณ์ก่อนลา
งานมงคล
พี่มาเป็นครั้งสุดท้า
แม่ดอง
ย ทั้งเจ็บทั้งอาย
ที่เบิดเลย
รู้ว่าพ่ายแพ้แน่นอน
เป็นจังซั่น
มองเห็นเขาหลัง นำสั่งรถมือบางอ่อน
เฮ้ย
เฮ็ดไปตัวที่
แทนปวดใจ
มีงานนอกเลยเนี่ย
สะท้อน อวยพรให้ทั้งน้ำตา เอ้ยมีแห่ง
งานมงคลน้องลูกไส้ไงเจ้าคือเป็นยังสั้น
มึงเอ้ยเนาะ
เราอยู่พี่ก็มีกันยังถือมานำอยู่
เอาโลด
เท่าๆนี่คือกัน
ดีแล้วล่ะเนี่ย
โอ้ยเราไม่เมียงงองแงงเว้ย
มาอวยพ่อน้องดีๆที่เมามาจะไหนเนี่ย
ก็มาไหวดีๆนะตัวตะบักข่อยมาหยังกันเดี๋ยวนี้ข่อยก็มาอวยพ่อลูกไผ่ข่อยตัว
เอาจำปี
มาบ่คือหมูเนาะ
มาเดี๋ยวบังดูเจ้ามาเดี๋ยวบังเด้อ
มาบ่เทิงแม่เทิงลูกได้เดี๋ยว
อาวรณ์ก่อนลา ที่มาเป็นครั้งสุดท้าย
มาดูไป
ทั้งเจ็บทั้งอาย รู้ว่าพ่ายแพ้แน่นอน
แม่แม่
มองเห็น
แม่
เขาหลัง
เอาเมื่อ
นำสั่งรถมือบางอ่อน
อายได้แขกหรอพ่อ
แสนปวดใจ
เจ้าสิตายบ่ฮะ
สะท้อน
เป็นอย่างจะทำมันจังซี่
ไว้พรให้ทางน้ำตา
ตายซะบ่เมียนี่เหรอ
ให้เพิ่นพาลูกชายเมื่อ
เอาเราแม่น้อง
ไปเด้อไปเด้อ
เมาแห้งแล้ว
แล้ว เอ้ย
ไม่พอ
พี่ไม่มีของขวัญมาฝาก
เมาเลยเด้ลูกเจ้า
มีแต่ลมปากกับ กลิ่นของดีกี
แน่แน่
ขอให้เธอทั้งสอง จงอยู่ครองรักกันจับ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 
อีหยังจับจับจับนั่น
หยุดหยุดหยุด
ไปจนชั่วฟ้าดินสลาย
นี่
บักหยุด
อย่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดต้องจากพรากกัน ให้เป็นภรรยาที่รู้ใจ เป็นสามีที่รับผิดชอบต่อครอบครัว
บักหยุด
รักกันวันนี้ ให้เหมือนกับวันนี้ตลอดไป จับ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 
หยุด
ว่า
เมากับเมื่อจีเลย
คุณนายจำปี คุณนายจำปี เจ้าพาลูกเจ้ากลับบ้านเดี๋ยวนี้
บ่ไป
บักหยุด
คอยบ่ไปคอยไม่ไป
มึงไปอย่างนี้สิฮะ
ไม่
แม่
ป่าโท
ให้เกียรติน้องแน่น้องเขาแต่งงานมีความสุขให้เกียรติเขา
เมียกับพ่อเมียลูกกับพ่อลูก
อ๋อเจ้าก็แต่งไปแม่ขอยก็เมาแม่เจ้าบ่ฮู้เรื่องบ่เดี๋ยวนี้
แน่ โอ้ยเบิ่งเอาเด้อลูกผู้ใด
ไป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 
ถือคนบ้าอย่าซาคนเมาตีหรอกก็ได้
กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้
อะไรเมื่อพ่อเมื่อ
อุบาทอุบายเว้ย
อายได้แขกเขาน่ะ
อย่าไปถือสา
เอาเราคุณนายจำปี
สร้างตัวพ่ออยากอายแขกเพิ่น
เอาจังสี่ถ้าข่อยมา
ไปไป
อีหยังว่าจังไหน
เอาไหน
เข้ากับเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วลำคาญขี่เรา
แขนเขา
เนาะ เอาสูตร
เอา
มันแล้วเร็ว
เอาแขนซะ
เงียบๆแล้วกัชนากุศิลาอาราธนาไหม
โอ้ยเป็นลืมเต็ดไม้ใส่เนาะดอกไม้คนขี้เหล่าเขาจังไดก็เฮา
เอาทำไม
ไม่
เนาะ
แม่กับลูกปล่อยให้เศร้า
มึงต้องสละมึงนะ
เอาวัดชิมบาท
ขันอยู่หั่นละให้เฮาก็ดำเนินการของเฮาไป
เอา
เอาสูตรไปหมอสูตรบ่ต้องเป็นห่วงอื่นสูตรไปสูตรไป
มายังพันเตวิสุงวิสุงไม่ยุงสูงกว่าไม่ยาง
โมแมน
ฮะ
เจ้าเป็นมือนี่
เอากับไม่ยุงสูงกว่าไม่ยางตัวมึงว่าสูงกว่าต้นไผ่ตูตี
แม่ โอ้ของงานแม่
สี
หูมันของกันเนาะ
มันบ่ทันฮอดนี่อาราธนา
เห็นบ่เนาะ
อ๋อ
หน้าไปรัตนาไป
บ่โหจะมาลืนความกูแต่บักกันนี่แม่เนาะ มันจังก็เกิดก้อนกูซะติแอม ไม่
สูดรถพ่อหมอสูดรถ
เอาอีเต่าๆนี่ไปกี้กิน
สวดไปหมอสวดมันต้องไป
โอ้ย
นะนะสู มายังพันเตวิสุงวิสุงไม่ยุงสูงกว่าไม่ยางไม่ตะเคียนลมทับทางเกียนไปไม่ได้ยาจามา
แม่ โอ้ ย
ว่าละบัดนี้
หามเอ้ยส้มขี่เราจะแม่นหนหวยเด้อบัน
อย่างลูกโอ้ยอย่าเอินแม่แห้งแม่ตกกระจายแม่ยานพ่อเมา
เวลาเมามันคือสัมหมาเนี่ย
ว่าสีสีมือนี้เป็นมือสันวันดี
มาได้ขวัญเอ้ย
วันสิทธิ
โอ้ยเอ
บ่ท่านในหอดเอิญควรมาซะเอิญหั่น
โอ้ปล่อยเมียกูซะมื้อนี้
เอิ้นมาจับหน้าผากมึงตี
บ่ท่านฮอดบังเอิญอย่าจะเฝ้าเอิญไหลขวนนั่นน่ะ
พอ
ไม่เอื้อนี่
วันได้แพทย์
อย่าฝ่าเอิญควรเอิญพี่ตายแหกมากินเรา 40ก่อน
อายใช่บ้านได้พอ
เป็นบ้าทั้งแม่ทั้งลูกไปได้แท้
จะว่าไผ่น่ะเหรอพ่อผู้ซอย
บ่ต้องใจซ่าดอกวิรยุทธ์
ว่าแม่กับลูกเนี่ย
แม่ข่อยด้วยนั่น
บอกเอาขอโทษเอาว่าไปว่าไป
ว่างไหมหัน
ว่าไป
สูดไปหมอสูดไป
ฮอดใจก็ว่างหันไหม
สูสูสีสียังไงล่ะ
เอาโอ้ยจะสวนกันดูเลยสวน
บริษัท
หมอสูดหายังมาจักสูดโลดเว้ย
EVS
ไม่หยังอีกเรา
จัดจำหน่าย
ว่าสีสีมือนี้เป็นมือสันวันดี วันเศรษฐีอมิตาโศกโจกันนี่แม่นโจกแม่ยายจันขันอันนี้แม่นขันแม่ยายแก้ว
บ้านเจ้าสิผ้าพรใส่สีสีน่ะ
เดี๋ยว
เขาสูตรขวัญ
โอ้ย
ว่ามันล่ำซิ่ง
ตกแต่งแล้วว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
เอาว่า
มาเด้อขวัญเอ้ย
ว่าทำไมมันเลิกคนเอ้ย
มาหน้าขวัญเลย
มาสับหัวอีเท่าๆกันละ
ย่ำให้ว่าบ่อยากว่า
แม่เฒ่าจำปี
เชิญขวัญแข็งให้เจ้ามาลีลาเชิญขวัญขายเจ้ามาลีลาย
นั่งได้ดีนะเจ้าน่ะนะ
เชิญขวัญเจ้าอ้ายมารักษาสินแพ้ไหม
อ้อ
เชิญขวัญเจ้ามารักษาฝาละไงอย่าให้เปิดย่ำเห็นลูกระเบิดเจ้าอย่าตื่นตกใจว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ไปทางไหนใส่อ่อนโอ้กูอยากเขาด้วยบ้านี้
ว้าย
ภูมิใจ
สูตรให้มันแล้วก่อนจังถามกินเขา
คือว่าอยากเข้าวันนี้
เมนอดปลาหมึก
หมอหางอย่างจะกินขึ้นเขา
ไปทางในใส่อ่อนแอวให้ฮอนคือของเด้งขึ้นเทิงพ่อปานตบแสงอ่อยไก่ได้น้ำลายถึงนะ
เราคือว่าดีแท้
บ้าดีตัวหมอสุดผู้นี้บ้าดีตัว
อีนางเอกนางเอาตีนเชียนเนี่ยเขาเจหนีมึง
เอา ไม่อยากเขาเจ้าก็ได้เนาะ
ตาดีเนาะ
สองอันแบ่งคนทางเท่ากับนางสิพันกันล้อมอ้อมมือนี่บักนาป้อมสิกินเต้าหลัง
ทางนี้ตัวอีลา
โอ้มันก็บอกดีแต่ป่ะฮะ
ว่ามาเยอะกว่าเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ
มาเด้อขวัญเอ้้ย
ย
เอาจำนะ
มานะขวัญนะ
เอา หนวดขวัญไทยเถอะ
เอินไทยน้ำ
แล้วก็ผูกคอต่อแขนตัวบัดนี้
ผูกคอต่อแขน
เจ้าละผูกก้อนโม่เอาไฟมา
เจ้าเป็นหมอพามผูกก้อนผูก
ใครเป็นหมอภาพเนาะ
มาบ่เรา
ก้อน
แม่น
ไฟมาบ่ล่ะน่ะ
เดี๋ยวข่อยโอ้ยฝ่ายข่อยก็ลืม
หมอพามต้องหาฝ่ายมาผูกก้อนโม่ตามพิธีรีตอง
โอ้แมนเนาะเบิ้ง
หาเจ้าหาหยังก่อนเด่น
หาฝ่ายข่อยเอามาอยู่ดิ
ฝ่ายคบฝ่ายเข้าน่ะจะเป็นเถ่าโมฝ่ายจะเป็นสีใด
ใส่อยู่ใส่ไฟเอา โอ้ยไฟขึ้นอยู่ในเสียเดี๋ยวนี้
ไฟหยังสำ
บอกอ่ะ
บ้านตัวเมียเว้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเมื่อยดิ
เปิดให้เพิ่นเบิ่งให้หยัง
บอกอ่ะ
แต่ตีสามเสียบ่ไฟนะ
โอ้ยจะมาดึงยากถึงวัดนี่
ฝ่ายยังไม่อยู่ในเด้อฮะ
บอกอ่ะ
โอ้ย
บอกอ่ะ
เอ้ย
ไฟจนงอกแล้วพี่น้อง
เอากระเบื้องหัว
เอ๊ะนี่
เหม็นคือปลาแดกบ่เท่า
เกิดโดนเกิดโดนหัวมันเงาเลยจีน
เราเกิดโดนไฟงอก
มา
มันเป็นน้ำแซ่ปอไฟเพิ่นก็ได้
เยินขามากูจะผูกแขน
เอา
เอา
ยืนแขนสนองหา
แขน
ยืนแขนตัว
เลย
ผูกแขนบนผูกขา
เออ
เอ๊ะบัดแม่บัดสีเมื่อไรจะเริ่มห่อดูกให้นี่เด้อ
กูไหนยังงงได้กินอยู่
บ่ต้องดู
เสียไปติมใช้สาป่าอยู่หันบ่ได้กินหลายมื้อเลย
เตรียมไว้แล้วข้าวต้มขนมใส่มือพ่อพามเตรียมไว้แล้ว
เลยดอก
แม่พามแม่พาม
เอาผูกเป่าผูกไป
แม่พามขาหน่อยเอาผูกซะกัน
เอาแขนแขน
ผูก
จับมือกันแน่ เมื่อแรกจะได้ก็จะได้เชิงกันแล้วล่ะ
อวยพรนั่นน่ะ
ฝ่ายเซนนี่ได้มาแต่